สวัสดีครับ จ้าวเสือใหญ่
ครับ สวัสดีครับ
ไฟต์นี้
ครับผม
รู้สึกว่าจะเตรียมการยาวนานมาก เป็นไงบ้างครับเตรียมการอะไรไปบ้างครับ
ครับ
ตอนนี้ถึงตอนนี้
ครับ ครับ ไฟต์นี้ซ้อมมาทำร่างกายซ้อมอัดมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับ
อือฮึ
กว่าจะถึงวันชกก็2 เดือนกว่าได้ครับ ไฟต์นี้ซ้อมหนักมากครับ
ทางนั้นเรื่องน้ำหนักเป็นไงครับ
ครับ เรื่องน้ำหนักไม่มีปัญหาครับ ต่อยไฟต์นี้ต่อยเวทน้อยลงมาหน่อยครับ
ต่อยน้อยลงกว่าเดิม
ครับไฟต์นี้ 133ครับ
ถ้าน้อยลงกว่าเดิมเขา ต่อยในพิกัดเท่าไหร่นะครับ
133ครับ
133 ไฟต์ที่แล้วเท่าไหร่ครับ
ครับผม ปกติต่อยฟลายเวทครับ135
135 แต่คราวนี้มันบีบน้ำหนักอะว่าง่ายคือน้ำหนักมันถูกบีบ
ครับผม ครับ
ลดลงกว่าเดิม2 ปอนด์เลยนะ
ครับผม
มีผลกับคุณไหม
ไม่มีผลนะครับ
เพราะอะไร
ครับ น้ำหนักผมก็ไม่ค่อยได้เยอะครับ ซ้อมหนักด้วยครับ น้ำหนักลงครับ
น้ำหนักที่คุณคิดว่าชกดีที่สุด
ครับ
ในพิกัดของคุณเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมคิดว่าตั้งแต่132ถึง135เนี่ยครับ ต่อยได้ครับ
อยู่ในระหว่างนี้เลย
ครับ ครับผม
คราวนี้เมื่อกี้ก็พูดไปว่าเราเองซ้อมหนักที่สุดในชีวิต
ครับ ครับซ้อมหนักมากครับ
ประเมินอะไรในตัวสุริยันเล็กครับ
ก็ไฟต์นี้พี่เขาแข็งแรงครับ แล้วก็ทนครับ ออกอาวุธหมัดหนักครับ ครับผมก็ต้องเพิ่มการออกอาวุธให้หนักแรงแล้วก็สเต็ปก็ความทนทานต้องเพิ่มขึ้นครับ
เขาเป็นมวยหมัด
ครับผม
โดยปกติเราเคยเจอมวยทรงนี้บ่อยไหมครับ
ครับ เจอมวยหมัดก็บ่อยครับ ต่อย ONE ก็เจอมวยหมัดบ่อยครับ อย่างเช่นพี่เพชรสุขุมวิทแล้วก็พึ่งหลวงอะไรแบบนี้ครับ เจอมวยหมัดมาบ่อยครับ ครับ
ก็คือพูดง่ายๆคือเราก็พอจะรับมือกับมวยหมัดได้
ครับ ครับ รับมือได้ครับ
นอกจากนี้เขาเป็นมวยประเภทแบบไฟเตอร์เดินถึงเนื้อถึงตัวเป็นไง
ครับ ครับก็ชอบครับ มวยทรงนี้ผมก็ชอบอยู่แล้วครับ แบบชอบแลกชอบออกอาวุธให้สนุกครับ ใช่ครับ ชอบเป็นมวยแลก ยิ่งเดินมาแลกกันยิ่งดีครับ
มีแผนอะไรไหมครับพอจะเปิดเผยเราได้แผนพอที่จะเปิดเผยได้
ครับ ครับแผนในไฟต์นี้ผมคิดว่าจะเป็นการใช้สเต็ปการออกอาวุธและลูกสวนกลับที่หนักแรงครับ ครับผม
คิดว่าไฟเนี่ย
ครับ
อย่างที่รู้กันนะฮะหลายๆคนรู้ตามสื่อถ้ามันจบแบบน็อกเอาท์
ครับ
คนที่ชนะน่าจะได้สัญญา
ครับ ใช่ครับ
มีความมั่นใจยังไงบ้างครับว่าจะได้สัญญาเส้นนี้ขนาดไหนครับ
ครับ ครับ ไฟต์นี้ผมตั้งใจครับ แล้วก็มั่นใจครับว่าไฟต์นี้ต้องเป็นไฟต์ที่ดีที่สุดสำหรับผมครับ ครับ
ก็เป็นเรื่องของสัญญาด้วยเนาะ
ครับผม
สมมุตินะครับในวันที่27ถ้ามันจบลงในแบบที่เราได้สัญญาไปชกในรายการวันใหญ่
ครับ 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 ครับผม
เรื่องน้ำหนักนี่จะมีผลไหมครับ
ครับผมคิดว่าน้ำหนักต่อไปก็ประมาณถ้าเราได้สัญญาวันแชมเปี้ยนชิพครับ ก็ เราต้องชกในรุ่นฟลายเวทครับ ผมคิดว่าเต็มเวทครับ แล้วก็น่าชกสนุกแน่นอนครับ
ก็จะมีการอัพน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อ
ครับ ครับ ต้องอัพน้ำหนักครับ ใช่ครับ
อ๋อคราวนี้ครับคราวนี้ในวันนั้นรู้สึกว่าจะมีสุดยอดนักคิกบ็อกซิ่งคนหนึ่ง
ครับ ครับผม
ด้วย
ครับผม
ทาเครุ
ครับ
คุณรู้สึกว่ายังไงบ้าง
ครับ ก็ทาเครุผมก็ติดตามมานานแล้วครับ ก็พี่เขาเก่งครับ อาวุธดีครับ ออกหมัดออกใช้ความเร็วที่ดีครับ ใช่ครับ
คือคุณก็เคยไปต่อย K1 ด้วย
เคยต่อย K1 พร้อมเขาครับ
อ๋อคือต่อยในรายการเดียวกันเลย
ใช่ครับ วันเดียวกันครับ
อ๋อวันเดียวกันด้วย
ใช่ครับ
ก็คือก็พอจะรู้จักหรือว่าติดตามเข้ามา
ครับ ครับติดตามมานานแล้วครับ
พอสมควรนะครับ
ครับผม
โดยส่วนตัวของเราถ้าเกิดจะย้ายสาย
ครับ
ไปต่อยในกติกาที่เป็นคิกบ็อกซิ่งอ่ะ
ครับ
คุณคิดว่าไงบ้าง
ก็ผมคิดว่าน่าสนุกครับ ใช่ครับ เพราะว่าผมก็ชอบครับ ในสไตล์การชกคิกบ็อกซิ่ง ใช่ครับ
แล้วครับ เราชกในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งนี่มาประมาณสักกี่ไฟต์ครับ
ครับ ผมเคยชกคิกบ็อกซิ่งมา4ครั้งครับ
พอประมาณ4 ครั้งก็เรียกว่าพอมีกระดูก
ครับ พอมีครับ พอรู้ครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิด
ครับ
จะปรับเปลี่ยนไปต่อยในแบบคิกบ็อกซิ่งได้เลย
ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับใช่ครับใช่ต่อยได้แน่ครับ
ได้ยังไม่มีปัญหาเลย
สนุกครับ ใช่ครับ
คราวนี้ครับในวันที่27ครับ
ครับผม
เราตั้งเป้าหรือถ้าเกิดพี่จะให้เราอ่ะช่วยทำนายผลการชก
ครับ
ทำนายหน่อยครับว่ามันจะจบยังไงครับ
ครับผมคิดว่าไฟต์นี้เปอร์เซ็นต์การน็อกกันน่าจะประมาณสัก80ครับ ชนะคะแนนประมาณ20ครับ
80% ครับ
ใช่ผมคิดว่าไฟต์นี้ต้องมีคนร่วงครับ
ต้องมีคนร่วงนะต้องมีคนไม่รอดอ่ะว่าเนี่ย
ใช่ใช่ครับ ใช่ต้องมีคนร่วงแน่ครับ
ครับ
ครับไม่
ถ้าอย่างนั้นช่วยบอกหนะครับ
ครับ
ระยะที่มันจะจบแบบสักยกไหนครับ
ครับ ผมว่าน่าจะไม่ถึงยก3ครับ
คิดว่า โอ้
ครับ
เรียกว่าไม่
ไม่1ก็2เนี่ยครับ
อ๋อไม่หนึ่งกับสองนะไม่ถึงยกสามนะ
ใช่ครับ ครับ ครับผม
ระฆังยกสามไม่ต้องทำงานนะ
ครับ
ฝากบอกอะไรพลเปเตรียมหามผู้แพ้นะครับ
<laughs> ใช่ครับก็ไม่ผมก็พี่เขาแหละครับ ที่ต้องหามแน่นอน <laughs> ครับ
แต่โอเคแหละในวันนั้นนะครับในวันที่27 กันยายนก็มีคนรอเชียร์เราไม่น้อยเหมือนกัน
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับผม
รอเชียร์พี่เขาก็เยอะเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะมีอะไรจะอ้อน FC เราหน่อยไหมครับ
ครับ ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยทุกคนนะครับ ที่ติดตามจ้าวเสือใหญ่ครับ ก็ช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันที่ 27 กันยายนนี้ครับ ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ครับพี่